รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ บริษัท Merit Publicity จำกัด บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด สำนักงานกสทช.และบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เสนอ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ครับนักวิชาการอิสระรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ เรื่องของ South China Sea หรือทะเลจีนใต้นั้น ยังมีปัญหาต่อนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มี arbitration เรื่องของอนุญาโตตุลาการที่เฮกแล้วเนี่ย ทางจีนนั้นไม่ยอมรับผลการตัดสินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังบทวิเคราะห์กับท่านอาจารย์สมชายในแง่กฎหมาย และก็แง่ logic ที่ควรจะเป็นนะครับเอาละครับสักครู่กลับมาติดตามกับท่านอาจารย์สมชายครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้ผมจะนำคุณผู้ชมไปพบกับท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณครับที่ร่วมรายการอาจารย์ครับเรื่องของ South China Sea เนี่ยพูดกันมา เป็น10 ปีแล้วนะฮะว่ามันก็ยังไม่มีใครยอมใครนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะทางจีนเนี่ยถือว่าเป็นศักดิ์ศรีที่สำคัญมากเรื่องของหมู่เกาะสแปรตลีย์กับพาราเซล และล่าสุด arbitration หรือผล การตัดสินของอนุญาโตตุลาการนั้น ก็ไม่เป็นที่ยอมรับของจีนตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่ศาลนะครับ เพราะว่าขององค์เกียนมันมีสอง
ครับ
Court of Justice อันนั้นคือศาลโลก
ครับ
กับอีกอันหนึ่งคือเป็น Permanent Court of Arbitration Court of Arbitration มีมานานแล้วนะฮะมีก่อนในตัวองค์การสหประชาชาติด้วย
ครับ ครับ
ชื่อมันก็บอกครับ arbitration นี่เป็นเรื่องของอนุญาโต เพราะฉะนั้น ทั้งสองฝ่ายต้องยอมรับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับ ก็มันมีความหมายว่า นะ ในองค์การสหประชาชาติเนี่ยมันเป็นลักษณะความร่วมมือระหว่างรัฐต่อรัฐ
ครับ
เพราะฉะนั้นอธิปไตยต่างๆเหล่านี้นะฮะไม่สามารถที่จะบังคับใช้ในประเทศได้เพราะฉะนั้นแม้ทั้งศาลโลกเอง
อ่า ครับ
ยังจะต้องให้ยอมรับกับคู่กรณีด้วย
อ่า
มิฉะนั้นก็จะไม่มีผลบังคับ
ครับ
นะครับ ยกเว้นว่าจะไปใช้ขั้นตอนทางการเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นจีนเองนะครับก็ไม่ยอมรับศาลอนุญาโตตุลาการที่จะมาตัดสินที่ฟิลิปปินส์ฟ้อง
เออ
นะครับเพราะเขาไม่ยอมรับคำตัดสินตั้งแต่แรกแล้ว
เออ ครับ
เพราะเขาถือว่าอนุญาโตไม่มีสิทธิ์ที่จะมา
อืม
อะไรครับมาตัดสินในเรื่องนี้
อืม
เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วศาลอนุญาโตก็จะมีการจัด panel นะฮะฝ่ายที่เป็นปาร์ตี้จะเลือกจีนไม่ได้ยุ่งเพราะจีนก็ไม่ยอมรับตั้งแต่ต้น
อืม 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 จริงๆไม่ได้เข้าร่วมก็
ไม่ได้ร่วมในต้นเพราะเขาไม่ยอมรับนะ
จริงแล้วก็ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วอืม
อันที่สองอันนี้มองแต่ละด้านนะฮะเพราะจีนก็มองว่าอันนี้มันไม่สมบูรณ์
อ่าอ่าครับ อืม
นะครับคือเขาไม่ยอมรับ
เออ
นะฮะอันที่สองนะครับมองจากทางด้าน
อืม
อเมริกามองจากทางด้านของอาเซียนและประเทศ
อืม อืม
ทางตะวันตก
ครับ
เขาก็บอกว่ามันมีมาตราหนึ่งคือมาตรา 94 ของ
อืม
UN Charter กฎบัตรสหประชาชาติซึ่งตอนนั้นกำหนดไว้ว่ามันมี2ข้อนะฮะข้อหนึ่งก็คือว่า
อืม ครับ ครับ
จะต้องสมาชิกของการสหประชาชาติ
ครับ
จะต้องเคารพต่อ มติหรือผลข้อตกลงหรือไอ้มติอะไรที่ออกมา
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็บังคับ
อืม
นะครับทีนี้ผลอันนี้มาจากอะไรครับปาร์ตี้ในที่นี้ก็คือ
อืม
UN
อืม
Law of the Sea
อืม
ซึ่งมี160กว่าประเทศจีนอยู่ในนั้น
ครับ
อเมริกาไม่อยู่
โอ
นะ Law of the Sea นะเพราะฉะนั้นก็มองที่ตรงนี้
้ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะเขาก็มองว่าจีนเนี่ยมีปัญหาเรื่องละเมิดต่อกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายก็มองด้วยกันแต่สิ่งที่จะ
ซึ่งต้องยอมรับแต่ว่า อเมริกาถือหางฟิลิปปินส์อยู่อืมเพราะต้องการพันธมิตรนะอ่าโอเคอ่า
ใช่แน่นอน ใช่แน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้นะครับทางจีนก็ออกมาว่าเขาเองก็มีประเทศต่างๆเนี่ยสนับสนุนพวกแอฟริกาพวกอะไรต่างๆนะครับ
ครับ อืมอืม อืม อืมครับ
เยอะมากกว่านั้นด้วยซ้ำอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่จะบอกได้ชัดก็คือว่าต่อให้นะฮะ
เอออืม เออ อืม
ว่าตัวนี้ออกมาสมมติว่าเป็นการละเมิดคือมองได้สองด้านเลยว่าละเมิด
ครับ
กฎหมายระหว่างประเทศได้เลยแต่ทางจีนก็บอกเขาไม่ได้ละเมิดเพราะว่ามันไม่ruling
อืมอืมอืม เออ
อันเนี้ยมันไม่มีผล
เออ ครับ
เพราะว่าเขาไม่ยอมรับ
เออ
นะครับไม่ยอมรับไอ้ตัว
ผลตัดสินอะอืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าต่อให้มันมีผลในแง่กฎหมายแต่ว่าในทางการเมืองไม่มีผลเพราะว่า enforcement มันไม่มี
อืม อืม
เพราะองค์การสหประชาชาติเนี่ยมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า enforcement
เพราะทาง arbitration หรืออนุญาโตตุลาการเขาบอกแล้วว่า ทั้งสองปาร์ตี้คู่กรณีเนี่ย ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ยอมรับมันก็ไม่สามารถมีผลอะไรเกิดขึ้นได้ ใช่ไหม
ถ้าทางยอมรับตั้งแต่ต้น
อ่า
นะว่าจะยอมรับแล้วตั้ง panel
อ่า
แต่ว่าในแง่นี้นะฮะจีนไม่ยอมรับแต่ต้น
จีนไม่เอาตั้งแต่ต้นแล้ว
นะครับแต่ว่ามันมีข้อหนึ่งครับว่านะฮะ
อ่า
มีอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าสมมุติว่าจีนไม่ยอมรับ
อ่า
ตอนนี้นะครับมันก็จะมีประเด็นปัญหาว่าในแง่การเมืองเนี่ย
อืม
สามารถบังคับจีนได้ไหม
อืม
ถ้าเป็นประเทศเล็กๆเนี่ยได้ครับ
อืม
เพราะว่าในข้อ2ของมาตรา 94 นะฮะ
อืม
กำหนดไว้เลยว่าถ้ามีประเทศใดประเทศหนึ่งนะฮะพูดง่ายเบี้ยวในการ
อืมอืมอืม
รับอะไรต่าง คู่กรณีสามารถที่จะไปฟ้องคณะมนตรีความมั่นคง
อ่าอ่า
คณะมนตรีความมั่นคงก็ต้องตัดสิน เพราะว่าคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ย
เรื่องของ UN Permanent Secretary นะฮะ
ไม่ฮะ
Security Council อ่าอ่า
ใช่ครับ เพราะคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยนะฮะเป็นองค์กรเดียวในองค์การสหประชาชาติ
อืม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  ครับ
ที่สามารถที่จะบังคับได้
เออ
แต่ว่าต้องมี2ใน 3 และต้องมีประเทศสมาชิกถาวร
เออ
ห้ามไม่มีวีโต้
เออ
ซึ่งเรื่องนี้ถ้าเป็นประเทศเล็กเนี่ยสามารถบังคับได้ถ้าต้องการถ้าประเทศห้ามยอม
เออ เออ
แต่ในกรณีประเทศนั้นคือมหาอำนาจอย่างจีน
จีนก็คืออยู่เป็น permanent อยู่ในนั้นด้วย
รัสเซีย มันวีโต้แน่นอน เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะบังคับได้แน่นอนครับ
เออ เออเพราะจีนก็อยู่หนึ่งใน
เพราะในนี้ ใช่ครับใช่ครับ
คณะมนตรีความมั่นคง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นในกรณีใช่ครับ
ถาวรอยู่แล้วอืม
เพราะผลของการตัดสินอันนี้เพราะมองในแง่กฎหมายมองในแง่การเมืองนะฮะคงทำอะไรจีนไม่ได้แต่ว่าที่เขาใช้ตัวนี้นะฮะต้องการสร้างเขาเรียกว่า
อ่า อ่า อ่า
international pressure
อ่า
กดจีน
อืม
นะนี่คือเป้าหมายที่ทางฟิลิปปินส์นะครับซึ่งอเมริกาสนับสนุน
เออเออ ครับ
หรือว่านั้นต้องการที่จะให้หนึ่งนะฮะสร้างแรงกดดันในแง่ชุมชนระหว่างประเทศต่อจีน
ครับ ครับ
และสองต้องการประณามจีนว่ามีการละเมิดกฎหมาย
อืม
ระหว่างประเทศอันนี้คือสองเป้าหมาย
ครับ อาจารย์ครับแต่ถ้าเราจะมองเรียนถามอาจารย์ด้วยความเคารพ ถ้าเราจะมองเนี่ยเวลานี้เวทีโลกก็เข้าใจคนอเมริกันขึ้นมากแล้วประเทศอเมริกาขึ้นมากแล้วในเรื่องของ เรื่องของบทระเบียบ ที่เขาเข้าไปเรื่องของค่อนข้างจะก้าวก่ายในเรื่องของinternal security หลาย ๆ ประเทศเนี่ยเพราะหลาย ๆ คนอาจจะมองแล้ว อาจจะไม่ได้อยู่ข้างอเมริกาเพราะรู้ว่าอเมริกาถือหางฟิลิปปินส์อยู่แล้ว ตรงนี้มันจะ
ผมขอเรียนนะผมอยากให้เราเนี่ยนะฮะ
มีผลยังไงบ้าง ฮะ
มองในเชิงของเรียกว่าฮะทางด้านวิชาการ
เออ
มองในเชิงของเขาเรียกว่า
ถ้าในวิชาการจะเป็นไงอืม
นโยบายต่างประเทศนะครับ เพราะว่าถ้ามิฉะนั้นนะฮะเราจะมีความรู้สึก bias ขึ้นมาทันทีนะ
อ่าอ่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับคาถาชีวิตในอาทิตย์นี้ ผมอยากจะพูดถึงคำว่าปัญหานั้นเกิดจากการที่เราไม่รู้แล้วก็ไม่รอบคอบ ท่านผู้ชมทุกท่านครับท่านเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่เป็นปัญหานั้น มีที่มาแทบจะทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่าเรานั้นสามารถที่จะ เรียกว่าศึกษา หาความรู้ก่อน เมื่อเรารู้ ปัญหาก็จะน้อยครับ ปัญหามักจะเกิดกับคนที่ไม่รู้ และปัญหามักจะเกิดกับคนที่ไม่ตั้งใจหรือเรียกว่าไม่รอบคอบ ผมสังเกตผมนะครับ ผมนั้นถ้าทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยความระมัดระวัง ด้วยความเข้าใจ อย่างถูกต้อง ปัญหาจะน้อยมากครับ ถ้าเกิดเรามาพูดกันในเรื่องของธุรกิจธุรกรรม อันนี้เห็นได้ชัดเลยทีเดียว วันนี้เราคงจะมองนะครับว่าเอ๊ะทำไมบริษัทญี่ปุ่นนั้น เขาทำ ธุรกิจต่างๆแล้วทำไม การประสบความสำเร็จถึงสูงมากกว่าบริษัทไทย ก็เพราะว่าเขาทำในสิ่งที่เขา ต้องศึกษาหาความรู้มาก่อน เขาทำในสิ่งที่เขาเข้าใจ อย่างถ่องแท้ และเขาทำในสิ่งที่เขาเรียกว่ามีโน้ตฮาว อันนั้นเรียกว่า ความรู้ล่ะครับ ในขณะเดียวกัน การทำงานของเขานั้นละเอียด รอบคอบ มีการศึกษา มีการวางแผน มีการประชุม มีการที่จะเข้ามา ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ฉะนั้น ถ้าพูดกันธุรกิจใน นิคมอุตสาหกรรมของเรา เราจะเห็นนะครับว่า ลูกค้าของเรานั้นกว่า 99% ประสบความสำเร็จ และ กว่า 99% เป็นบริษัทญี่ปุ่นที่ประสบความสำเร็จ ฉะนั้นเราจะเห็นได้ง่ายๆนะครับว่าถ้า องค์กรใดๆหรือบุคคลใดๆนั้น ทำด้วยความรู้ ทำด้วยความรอบคอบ และอย่างระมัดระวัง โอกาสที่จะผิดพลาดนั้นน้อยครับ
ในด้านหนึ่งนะฮะจีนเองนะครับทำไมถึงฮะขณะนี้จีนมองเห็นสภาพทำไมจีนนะครับก็สร้างประเด็นปัญหาขึ้นมา
เออ
ก็คือว่าขีด nine dash line
อืม
ครอบคลุมบางแห่งก็บอก90 บางแห่ง 85 ของทะเลจีนใต้ทั้งหมดเลย
เออ เออ
คือเกือบจะทั้งหมดเลย
เออ
ด้านที่2ก็ไปครอบครองนะฮะเกาะแก่งต่างๆหลายแห่ง
อืม
บางแห่งก็ไปถม ที่
อืม
แล้วก็อ้างเรื่อง 12 ไมล์ทะเล
อืม
อ้างเรื่องของ 200 Exclusive Economic Zone
อืมอืม
เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้นะครับนะฮะในมองจากแง่จีนจีนก็มองในแง่ประวัติศาสตร์เฮ้ยเป็นของผมมา
อืม อืม
มองในแง่ของอะไรครับมองในแง่ของความใกล้ชิดของดินแดน
อืม
กับมองอีกแง่หนึ่งก็คือ effective control เขาก็ไปครอบคลุมอันนี้เขามีสิทธิตรงนี้
อืม อืม
นะครับอันที่สองนะครับจีนทำไมถึงต้องทำเพราะว่าจีนเองนะครับการค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำมันของจีนนะฮะ
อืม
80%จะต้องผ่านมาทางด้าน ตะวันออกกลางมาทางด้านนี้
อืม
มันคืออะไรครับ
อืม
ความอยู่รอดของจีนด้วย
อืม
เพราะจีนจำเป็นต้องปกป้องตรงนี้
อ่า
อีกเหตุผลหนึ่งนะฮะจีนเองนะฮะก็ถูกแรงกดดันจากชาตินิยมภายในประเทศ
อืม
คุณก็ต้องปกป้องตัวนี้เพราะฉะนั้นจะมีปัญหาภายใน
อืม
อีกด้านหนึ่งทางด้านของรัฐบาลเองก็ต้องเอาใจทางด้านฝ่ายทหารขึ้นมาด้วย
อืมอืมอืม ทั้ง internal ทั้ง external เลยอืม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 
มันมักจะ internal external เพราะฉะนั้นในกรณีแต่จีนเขาบอกว่าที่เขาทำอันเนี้ยเขาก็ไม่ได้ไปอะไรอย่างเช่นมันมีอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า freedom of navigation
อืม
เป็นเขตที่เรือต่างๆผ่านได้
ต้องผ่านได้อืม
ทีนี้ ทางจีนก็บอกเฮ้ยผมไม่ได้ห้ามเพียงแต่ขออนุญาตผมเท่านั้นเองในฐานะเจ้า
อืม เออ อืม
ในฐานะเจ้าของทีนี้เจ้าของปั๊บในแง่กฎหมายระหว่างประเทศมันมี2อันครับ 12 ไมล์ทะเลฮะเขาเรียกว่า territorial right
อืม
คือถ้าหากว่าเป็นเกาะจริงๆนะฮะ
อืม
ไม่มีใครกล้าเข้าไปได้เลย
อืม
นะแต่ว่าทางด้านของอาเซียนหลายของมันไม่ใช่เกาะจริงเป็นเกาะที่คุณสร้างกันมามาอ้าง
อืม
12 ไมล์ทะเลไม่ได้
อืม
กับ อเมริกาถึงท้าทายด้วยกันนำเรือไปที่ 12 ไมล์ทะเลเลย
อืม
กับข้อ 2 ก็คือว่าไอ้ที่เขาเรียกว่า 200 ไมล์ Exclusive Economic Zone อันนี้ตามหลักของกฎหมายระหว่างประเทศก็คือ
อืม
เจ้าของ ตัวชายฝั่งนะฮะจะมีสิทธิ์เฉพาะเก็บกินเฉพาะที่ใต้ทะเล แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะ เหนือในพื้นทะเลซึ่งนั่นหมายความว่าเรือของประเทศใดสามารถผ่านได้
เหนือน้ำทะเล
เจ้าของนั้นทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันกรณีนี้ที่จีนอ้างขึ้นมานะฮะมันก็กระทบกับเรื่องของเสรีภาพในแง่ว่าเฮ้ย
อืม อืม
จีนจะต้องขออนุญาตจีน เพราะฉะนั้นอาเซียนต่างๆ
อืม
เหล่านี้ก็ไม่ยอมอเมริกาก็ไม่ยอม ทีนี้มองจากมุมของอะไรครับอาเซียน
อืม
เขาก็บอกว่าเฮ้ย บริเวณเหล่านี้คุณจะอ้างยังไง เพราะว่าหลาย ๆ แห่งนะฮะก็อยู่ พูดง่ายทางฟิลิปปินส์ก็มีการครอบครอง
อืม
ของอะไรครับในบริเวณถ้าเป็นพาราเซลนะฮะจีนนี่ครอบครองเกือบหมด แต่ถ้าเป็นสเปรดลีเนี่ยทางด้านของเวียดนาม
อืม แต่ละประเทศอืม
ครอบครองหลายแห่งนะครับแล้วก็จีนครอบครองสัก
อืม
7 แห่งแล้วไงทางฟิลิปปินส์ครอง
อืม
8 เพราะฉะนั้นก็มีหลายแห่งเช่นสกาโบโลฟนะชิลจีนก็ส่งไปครอบขึ้นมา เพราะนั้นก็เกิดประเด็นปัญหาโต้แย้งกันเรื่องของใครเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นในกรณีทางอาเซียน
อืม
นะครับไม่ใช่อาเซียนนะฮะ จริงๆมันมี 5 ประเทศที่เกี่ยวข้องนะฮะ
อืม
ก็มีบรูไนมาเลเซีย
สิงคโปร์ด้วยฮะ
เวียดนาม สิงคโปร์ไม่ครับฟิลิปปินส์และก็อินโดนีเซีย
ไม่เกี่ยวนะ อืม
แต่ว่าที่มัน ค่อนข้างจะเรียกว่าสู้กับจีนมากก็มี
ก็คือฟิลิปปินส์นี่แหละ
2ประเทศฟิลิปปินส์กับเวียดนาม
อืม
นะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้มันก็จะมีประเด็นปัญหาถกเถียงกันไม่จบ
อืม
เมื่อถกเถียงกันไม่จบ สิ่งที่ทางอาเซียนต้องการคืออะไรฮะ
อืม
เรามาวางเขาเรียกว่า Code of Conduct
อืม
จรรยาบรรณในการเดินเรือ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ปรากฏว่าก็คุยกับจีนมีการตั้งคณะทำงาน แต่ว่ามันไม่จบจีนไม่ยอม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอาเซียนก็พยายามเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วในการประชุมสุดยอดที่ เขมร
อืม
ขอให้มีการประกาศ
อืม
นะครับเรื่องของ Code of Conduct
อืม
ปรากฏว่าทางจีนซึ่งสนิทกับทางด้านของรัฐบาลเขมรก็ปรากฏว่าไม่ยอม พอไม่ยอมปั๊บไม่มีปฏิญญาออกมาเลย
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็เป็นปัญหาว่ามันไม่มีกติกาที่จะออกมาตรงนี้ มันมีปัญหาเรื่องของอะไร
อืม
freedom of navigation เรือทางผ่าน
อืม
แต่ว่าทางจีนก็อ้างสิทธิ์ต้องขออนุญาต
อืม
เพราะมองจากประเด็นปัญหานี้นะฮะ มันก็กระทบกับทางด้านอาเซียน
อืม
ในแง่ของความเป็นเจ้าของ กระทบอเมริกาในฐานะมหาอำนาจ
อืม
อเมริกาเองก็หลังจากสงครามเย็นนะครับ ก็ต้องการที่จะแสวงหาอำนาจ
อืม
โดยเฉพาะบริเวณที่กำลังก้าวหน้าในนี้ก็คือ
เอเชียอืม
เอเชีย เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการที่อะไรครับมามีอำนาจ
อืม
ก็ได้ประโยชน์ เพราะการทำแบบนี้เท่ากับแบ่งแยก
อีกอย่างก็ไม่อยากให้จีนมีอำนาจเกินไปด้วยอืมอืม
ใช่ครับ แบ่งแยก เพราะฉะนั้นสิ่งที่อเมริกาทำในแง่การเมืองระหว่างประเทศกันเลยฮะ
อืม อืม
หาพันธมิตร
อืม
อาเซียนที่มีปัญหา
อืม
พันธมิตรเหล่านี้ก็ต้องการอเมริกาฟิลิปปินส์เนี่ยเรียกอเมริกามาทำฐานทัพด้วยซ้ำ
อืม อืมหรือว่าตอนนี้สหรัฐเห็นว่าดูเตเต้ดีกำลังคะแนนนิยมสูงแล้วก็ มีภาพของ strong leadership
ครับ
เข้มแข็งอาจ
ครับ
จะสายประโยชน์ตรงนี้เพื่อที่จะเจรจาจีนมากขึ้นนะ
แต่ยังไงสารประโยชน์ยังไงก็ต้องคิดถึงประชาชน
แน่นอน
ฟิลิปปินส์ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น
<laughs> คือสารประโยชน์ยังไงหมายถึงว่าผมกำลังบอกว่า
ครับ
หมายถึงว่ายืมมือดูเตเต้ให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ฮะ
นะ
ซึ่งอาจจะดีอยู่นิดนึง
อ่า
ก็คือว่าพยายามหาทางแต่ว่าไม่ใช่ง่ายนักกันแล้วกัน
ครับครับเพราะจีนก็ถือว่าต้องบอกว่าเป็น ตอนนี้ต้องบอกมันมหาอำนาจทางเศรษฐกิจด้วยนะ
ใช่ครับ
ซึ่งมีพลังสูงทีเดียวเอาละครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่เราจะต้องเกาะติดกันไปแต่เรื่องของหมากรุกทางการเมืองที่อาจารย์ชัยพูดไว้นั้น ชัดเจนครับนะครับในเรื่องของผลประโยชน์ของชาติด้วยและสิ่งอย่างทุกชาติเนี่ยก็มองเรื่องของ national interest ผลประโยชน์ของชาติ
ใช่ครับ
เป็นตัวนำด้วยนะฮะวันนี้ต้องกราบคุณท่านอาจารย์สมชายเป็นอย่างสูงครับ
ดีครับ
ท่านผู้ชมครับ ช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิรเมธีรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมวันนี้ผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมชายภคภาสน์วิวัฒน์ครับสวัสดีครับ
พระธรรมทูตที่มาอบรมกับอาตมาภาพนั้นมีหลายประเทศ และแต่ละประเทศนั้นก็จะนำเอาประสบการณ์การทำงานในประเทศของตัวเองมาบอกเล่า หรือถึงแม้ไม่บอกเล่าแต่จากประสบการณ์ของอาตมาภาพ ที่ได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยู่เสมอก็จะเห็นว่าชาวพุทธในประเทศต่างๆนั้น มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและก็มีศีลาจารวัตรซึ่งแตกต่างกันออกไป อย่างพี่น้องพม่าของเรานั้นมีความคิดความฝันผูกพันกับศาสนาใกล้ชิดมาก สังเกตดูว่าถ้าพี่น้องชาวพม่านะ ถ้าเก็บเงินเอาไว้เนี่ยถามว่าอยากไปไหน เขาจะบอกเลยว่าต้องไปอย่างน้อย5มหาปูชนียสถานของพม่า ให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิต เช่นไปเจดีย์ชเวดากอง ไปพระธาตุอินแขวน ไปเจดีย์ชเวสิกอง อย่างนี้เป็นต้น นี่คือแสดงให้เห็นว่าความผูกพันชีวิตจิตใจของพี่น้องเราชาวพม่านั้นใกล้ชิดพระศาสนามาก เวลาที่อาตมาภาพไปพม่าเห็นชาวพุทธสวดมนต์นะ อาตมามีความสุขมาก เพราะเขาสวดมนต์กันโดยไม่ต้องให้พระนำ และสวดกันพร้อมอกพร้อมใจกันสวด สวดเสร็จก็สมาทานศีลกันเองโดยไม่ต้องขอศีล อย่างนี้แสดงถึงความเข้มข้น ความมั่นคงในพระศาสนาของพี่น้องเราชาวพม่า นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่พม่ายังคงรักษาแก่นธรรมคำสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิปัสสนากรรมฐานชั้นลึกเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ดังปรากฏว่ามีวิปัสสนาจารย์ชาวพม่าที่ออกไปเผยแผ่ทั่วโลกอย่างท่านโกเอนกาเป็นต้น หรือสำนักกรรมฐานดังๆก็เผยแผ่เข้ามาถึงในเมืองไทย เช่นการปฏิบัติธรรมแบบยุบหนอพองหนอที่เผยแผ่กันอยู่ที่วัดมหาธาตุหรือเผยแผ่กันโดยหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเวลานี้กลายเป็นสายกรรมฐานสายหนึ่ง ซึ่งเป็นสายหลักของเมืองไทย อันนี้เราก็ได้มาจากพี่น้องพระวิปัสสนาจารย์ครูบาอาจารย์ชาวพม่านั่นเอง